ป๊าด ตัวเต็มเลย คำบักใหญ่เลยผม
เป็นไง อ่ะ จุ่มเลยบัดนะ บ่ต้องลีลาแจ่วเพี้ยข้นขนาดเลยแล้วผีมื้อนี้สุดยอดแซ่บอีหลี มา ตำตำ ตำแก้วแล้วก็ตำซ้อนนะพี่น้อง
ครับ <laughs>
ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าเด้อนะครับมื้อนี้มาพร้อมกับบ่าวผิงครับพี่น้อง <laughs> กับเมนูขาดบ่ได้เลยเนาะบ่าวผิงเนาะพ่อบ่าวผิงก็ต้องมี
ครับ สวัสดีครับ <chuckles> ครับ
ซอยจุ๊ครับพี่น้องมื้อนี้ซอยเรียบร้อยเนาะบ่าวผิง
ครับผม
เหลือเวลากินผักเฮาก็เต็มมาเนี่ยมีเป็นสวนมาจวดรถบ่าวผิง ก่อนอื่น
ครับ
พี่น้อง
ครับขออนุญาตครับ
ขอกิน ขอน้ำแดงเด้อก็ขึ้นนะให้พี่น้องเบิ่งน้ำแดงครับพี่น้อง
ครับ <chuckles>
บ่ได้จวดจวดน้ำแดง อร่อยพี่น้อง สมเอามา พี่เก่านะ มื้อนี้ มีครบหมดเลยนะครับมี คันแทนาตับ30 กีบแล้วก็เนื้อมื้อนี้ใส่เนื้อขาลังเสพยอดเนื้อขาลังเนี่ย เหนียวแต่หวานแซ่บมาจวดรสบ่าวพิง
ครับ
ใส่หลายๆอัน ใส่หลายๆอย่าง
จัดเลย ครับผม
นี่30 กีบก็มี นี่ บ่าวเพ็ชรขอซ้อนหนึ่ง30 กีบเนี่ย ครับ พี่น้อง
<chuckles>
สองตอน คันแทนาเนาะแทนาใส่บ่าวพิง
ครับผม ครับ ป๊าด ตัวเต็มเลย คำบักใหญ่เลยผม
เป็นไง อ่ะ จุ่มเลยบัดนะ บ่ต้องลีลาแจ่วเพี้ยข้นขนาดเลยแล้วผีมื้อนี้สุดยอดแซ่บอีหลี มา ตำตำ ตำแก้วแล้วก็ตำซ้อนนะพี่น้อง
ครับ <laughs>
ฮะ
อืม
พี่น้อง แข้งขม
อืม
เป็นพวงเป็นพวงเลยแซ่บเด้ กินเป็นขวนเด้ ผัก ข้าว คือเก่า
ครับพี่น้อง
มีถั่วพูพร้อมใช่มาเอาผิง
ครับ ครับผม
แซ่บกันเลย
ครับ
อืม ถั่วเนื้อเข้าท่าเด้พิง มาพิงเนื้อมัน เนื้อไอ้ ขาลังเนี่ย
ครับ เนื้อ นุ่มแซ่บ อีกก่อนพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง
ก็มันที่เอาเนื้อขาลังหรอกมาซอยจุ๊ มันหวานดี
ครับ
อาจจะเหนียวแน่แต่ว่าหัก สุดยอดเนาะ อุ้ยใส่ คักเลยนะ ใส่เจียวเพียคักเลย ตามด้วยพริกกะเหรี่ยง
งามพร้อมเนาะ พลอยพร้อม งามพร้อม
ซอยจุ๊นี่ยามเช้าๆเนาะบ่าวผิงเนาะเข้าท่ามันสดดี
ครับ
เนาะ ซอยจุ๊นี่ยามเช้าขาใหม่ๆ
ครับ ขาโค้งเบิดเมือง อันนี้ก็ส่ำขาโค้งแหล้วผม เนื้อสดแซ่บ
ขาโค้งนี่คือปาดออกจากตัวมันเลยแล้วก็มากินเลยเลยพี่น้อง มันสิเต้นนุบๆๆๆเดียว เนื้อสิตอนใสดีพี่น้อง เนื้อขาลังอะ พริกกะเหรี่ยงเด้อ
แซ่บพี่น้อง
กินเลยก็แซ่บเนาะ
ครับ
กินเนื้อ แต่ว่าเนื้อพี่น้องว่า เนื้อทางในเมืองอะ กินบ่ได้เด้บ่าวผิงเพิ่นว่ามันงัวจีปองัวบ้านเราเนาะ
ครับ
ถึงว่าส่วนมากเรา เลี้ยงหญ้าธรรมชาติ
ครับ พริกกะเหรี่ยงเผ็ด เข้าท่าดีครับผม แซ่บ เข้ากันกับเนื้อครับผม
มันเผ็ดบ่นั่นเนาะเผ็ดบ่ คือเผ็ดเผ็ด
พอดี
เผ็ดกินกับซอยจุ๊ได้อะ
ครับ
เผ็ดบ่ขิวอันไหน ยำกินซื่อก็แซ่บ
<chuckles>
ฟังหมอลำไปพร้อม พี่ ตับมันก็อยู่เดะ
ครับผม
งานเฮือนดีพี่น้อง เพิ่นจ้างหมอลำมา ฟังหมอลำไปพร้อมโอ้กระเทียมลืมใส่กระเทียมใส่กระเทียมหัวใหญ่ๆก่อนนะ
หมอลำ ดำรงชัย โปรโมชันบ่ หมอลำปลาดำ ดำรงชัย อืม
นี่เหลือ 30 กีบอ่ะไปเบิ่น คันแทนา 30 กีบ ตับ
ได้ยินเสียงแล้วหมอลำขึ้นฮ้านแล้ว
ปลาเรามาอยู่บ่
ก็บ่แน่ครับผมน่าจะมา
เอา กินซอยจุ๊ไปพร้อมฟ้อนเพลงไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
เลือกพลาดบ่ได้ดอกผมทง ขาดแล้วบ่ได้
งานศิษย์เก่า เสี่ยวเราอยู่เด้
ครับ
ว่านะ เบิ่งกันมติที่ประชุมกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องบอกบุญพี่น้องเด้อนะครับเนาะเดี๋ยวกับบ่าวผิงเนาะบ่าวผิงก็เป็นศิษย์เก่า
ครับ ครับผม
โรงเรียนที่ อยู่นี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ดผ้าป่าซื้อรถให้เด็กน้อยนะครับซื้อรถ รถรับส่งเด็กน้อยส่งฟรีครับพี่น้อง รับส่งมันห้างคันเก่านะใช้มาจาก 30-40 ปีแล้วล่ะ
ครับ
ก็เลยว่าศิษย์เก่าก็เลยรวมตัวกันว่าสิซื้อหาเงินซื้อให้ไหมมอบให้โรงเรียน
ครับ
เดี๋ยว เบ็ดเสร็จอย่างแล้วเรียบร้อยแล้ว เราจะให้
ครับ
มาบอกบุญพี่น้อง นะ เป็นกิจลักษณะ เป็นผ้าป่าพี่น้อง
รถรับส่งเด็กน้อยมันห่าง ครับ
ส่งฟรีพี่น้องคือรถโรงเรียนนะรับส่ง เด็กน้อยที่ขาดโอกาสที่บ่มีเงินจ่าย
ครับ
ค่ารถละ ทางโรงเรียนจัดให้เรียนรับส่ง
แต่ว่าขาดรถครับผม
มันห่าง
ครับ <chuckles> เด็กน้อยมันอยากเรียนหนังสือมันขาดโอกาสครับผม
ทางโรงเรียนเลยจัดรถฟรีให้
ครับ
โรงเรียนมัธยมเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิ มาบอกบุญพี่น้องเนาะ คนละบาท2 บาท 10 20 บาทตามแรงศรัทธาพี่น้อง
ครับ
ฮอดมื้อฮอดยามมานั่นล่ะ เป็นผ้าป่าก่อนปีใหม่ แล้วก็เป็นงานศิษย์เก่าพร้อม บอก FC บ่าวเพ็ชรที่เป็นศิษย์เก่าของ โรงเรียนยุงทองพิทยาคมพร้อมเด้อ ทางโรงเรียนสิจัดงาน ขึ้นสู่เหย้าผ้าป่าขึ้นสู่เหย้า
ครับ ซื้อรถ ซื้อรถโรงเรียน
ซื้อรถ โรงเรียน
ให้เด็กน้อยนักเรียน
ครับ
ครับผม
แล้วก็สิ มอบให้โรงเรียนเลย
ครับ
ศิษย์เก่าก็สิมอบให้โรงเรียน
ครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ โอนเข้ามาบ่ให้
บ่ให้ไปไส
น้อยไปไส
หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็ได้เอาไปซื้อเลยนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อีกเจ็ดที่ผู้ใดลุงบ่
ลุง <chuckles> ลุง <chuckles> แซ่บกว่าสุเทื่อ
สิไปไสลุง
โอ้ย พาเขาไปอุดรพุ่นละ
ไปซื้อของ
เออ
เปิดร้านพี่น้อง ลุงเราเปิดร้านร้านค้า เนาะวางพิงอันเบิด
ครับ
เบิ่งพี่น้อง แซ่บให้
อืม
แซ่บผู้
อืม
เอาเลยเอาเลย
<chuckles>
ไปหลายที่ค่ายนะ
ไปไทยก็ไปบ่
อย่าลืมเบิ่งสัปเหร่อเด้อ
อย่าลืมแวะเบิ่งสัปเหร่อพร้อมเด้อ สัปเหร่อ
โอ้ยก็บ่ได้มาง่ายแล้ว
<laughs> เอาเพียงคำสุดท้ายด้วย มาที่จัดให้ จัด ให้ว่าพิงครับคำสุดท้าย30 กีบ ครับ เนื้อสดๆ เอาพริกนี่มันเหลือ พริกกะเหรี่ยงใส่แซ่บๆเลยพี่น้องพริกกะเหรี่ยงไง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องพริกกะเหรี่ยงนี่แซ่บ รสชาติดี
แม่น
เหมาะกับซอยจุเนาะพริกกะเหรี่ยงนะ
ครับแม่น
พี่น้องแก้มมันนี่ไปพอ
โอ๊ยตกว่ะ
เนาะกลับเอา
เออตัวพี่น้อง แซ่บกว่าสุเทื่อ
ละ เดี๋ยวสิมีสักคลิปหนึ่งสิพาทีมงานศิษย์เก่าโรงเรียนยุ่งทองพิทยาคมนะ สิมาพบปะพี่น้องแล้วก็สิมาพูดคุยนะครับเอา ให้ท่านประธานชมรมศิษย์เก่าเฮามาคุยบอกบุญพี่น้องนะบอกบุญพี่น้องนะครับเนาะ
ครับ
นะพร้อมกับตอนนี้ หมายเลขบัญชีก็บ่ทันได้เปิด <laughs> แต่ว่ากำหนดแล้วล่ะก่อนสิปีใหม่เด้อฝากถึง FC ที่บ่าวเอสที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนยุ่งทองพิทยาคมแล้วก็พี่น้อง ทั่วประเทศพร้อมนะครับเนาะบอกบุญคือบุญ นะแต่ว่าถ่ายรูปให้เบิ่งว่าเด็กน้อยมันขึ้นหลายปานใด <laughs> ขึ้นรถ6ล้อ รถไอ้4ล้อ
ครับ
รถขาวเล็กทางเรียนเอิ้น เอา คลิปนี้เกลี้ยงตับ บ่เหลือ <laughs> แซ่บหลายเนาะพี่น้อง เอายกไงมาเพียง
ครับผม
คือบ่เบิดเท่าน่ะ เบิดอยู่บ่
เบิดอยู่ครับ มันแซ่บ
แซ่บแน่นจอกอ เอา อิ่มแล้วพี่น้องพร้อมกับเสียงหมอลำมาแล้วยาวขึ้นแล้วนะไปอยู่บ่
ครับ บ่ไปครับ
บ่ไปเดี๋ยวเด็กน้อยตีหัวเอา <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรกับบ่าวผิงลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซ่บกว่าสุดเทื่อเด้อพี่น้อง